สวัสดีโรคไตเรื้อรัง เรามาทำความรู้จักกัน โรคไตเรื้อรังหมายถึงภาวะที่มีความผิดปกติของโครงสร้าง หรือการทำงานของไตอย่างใดอย่างหนึ่งที่ติดต่อกันนานเกินกว่า สาม เดือน เช่น การมีนิ่วหรือถุงน้ำที่ไต การมีโปรตีนหรือเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ อัตราการกรองของไตต่ำกว่า หกสิบ มิลลิลิตรต่อนาทีต่อพื้นที่ผิวกาย หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตารางเมตร โดยหน้าที่ของไตที่สำคัญคือ หนึ่ง ปรับสมดุลเกลือแร่และกรดด่าง สอง กำจัดของเสียออกจากร่างกาย สาม ปรับสมดุลน้ำในร่างกาย สี่ สร้างฮอร์โมนหลายชนิด เช่น ฮอร์โมนเรนินควบคุมความดันโลหิตของร่างกาย ฮอร์โมนอีริโทรพอยเอตินทำหน้าที่กระตุ้นให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดง เมื่อไตเสื่อมทำให้เป็นสาเหตุของผู้ป่วยเป็นโรคโลหิตจาง วิตามินดีเป็นวิตามินที่ควบคุมการดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร เมื่อไตเสื่อมทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน อาการโรคไตที่อาจพบได้ ได้แก่ บวมทั้งตัว เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ซีด ความดันโลหิตสูงมาก ปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะแสบขัด ลำบาก ปัสสาวะไม่พุ่ง สะดุดกลางคัน สีน้ำล้างเนื้อ สีเลือดหรือขุ่นกว่าปกติ ปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะกลางคืนบ่อยกว่าปกติ สามถึงสี่ ครั้ง ปัสสาวะมีฟองมาก ยิ่งฟองมากหรือหลายชั้น แสดงว่าผิดปกติ ฟองสีขาวคือโปรตีนนั่นเอง หากคุณเห็นว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ กรุณากด Subscribe แชร์ และกด Follow ติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ